โอเคค่ะ วันนี้เราจะมาสาธิตวิธีการใช้แผ่นร้อนนะคะ หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า far pad ค่ะ อย่างแรกนะคะ ให้เสียบปลั๊กตัวเครื่องให้เรียบร้อยนะคะ และกดปุ่มเปิดปุ่มนี้นะคะ หลังจากนั้นค่ะเราจะมาเซตเวลาเซตเวลากันนะคะ อย่างแรกเลยเวลาตรงนี้นะคะ คือช่องเวลานะคะ อันนี้คือช่องอุณหภูมินะคะ เดี๋ยวเรามาเซตเวลากันนะคะ เราจะใช้อยู่ประมาณสามสิบนาทีนะคะ กดค้างไว้ กดปุ่มนี้ค้างไว้นะคะ ให้ตัวหนังสือเนี่ยกระพริบนะคะ แล้วหลังจากนั้นเราก็เซตเวลาได้เลยนะคะ ตัวนี้นะคะอยู่ที่ สามสิบสอง นาที สามสิบสอง นาทีนะคะ ถ้าเราอยากจะเพิ่มเวลาได้ตรงปุ่มนี้นะคะ เครื่องนี้สามารถใช้นานสุดคือ หกสิบ นาทีนะคะ นี่นะคะคือนานสุด แล้วเราถ้าเราอยากจะปรับให้เหลือ สามสิบ ก็กดปุ่มนี้นะคะ คือลดเวลาในการใช้นะคะโอเคค่ะ หลังจากเครื่อง set up เรียบร้อยแล้วนะคะ ตัวหนังสือจะหยุดกระพริบเองอัตโนมัตินะคะ เราไม่ต้องไปยุ่งอะไรกับมันเลย หลังจากนั้นเราจะมาดูที่อุณหภูมิค่ะ ตอนนี้นะคะ ปัจจุบัน far pad อยู่ที่ สามสิบ กว่าองศานะคะ แต่เราต้องการเพิ่มอุณหภูมินะคะ ให้สูงกว่านี้ขึ้นอีกนิดนึงนะคะ ให้กดปุ่มนี้ค้างไว้นะคะ จนกว่าตัวเลขจะกระพริบนะคะ หลังจากนั้นค่ะ ให้กดอุณหภูมิเพิ่มตามที่เราต้องการเลยนะคะ เครื่องนี้นะคะสามารถสูงได้สูงได้มากที่สุดคือ ห้าสิบห้า องศานะคะ หลังจากที่เราเซตได้แล้วนะคะ เครื่องจะกลับมาสู่หน้าจออุณหภูมิปกตินะคะ เครื่องจะโชว์แผ่นแผ่นอักษรตัวนี้นะคะ นั่นหมายความว่าเครื่องนั้นได้ทำงานแล้วนะคะ แผ่นจะค่อยๆเพิ่มความร้อนไปเรื่อยๆ จนกว่าจะถึงอุณหภูมิที่เราเซตไว้นะคะ ถ้าเรารู้สึกว่าอุณหภูมิสูงเกินไปนะคะ เราสามารถปรับลดอุณหภูมิได้กดปุ่มนี้ค้างไว้นะคะ จนกว่าตัวเลขช่องนี้จะกระพริบนะคะ แล้วเราก็กดมาอยู่ที่ประมาณ สามสิบ องศา เพียงเท่านี้นะคะ แล้วเราก็ปล่อยแล้วก็นอนใช้ได้ตามปกติเลย